สำหรับคนเลือดกรุ๊ปโอครับถ้าอยากผอมเร็วลดน้ำหนักได้ดีต้องกินอะไรบ้างสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าแบบที่ผมเคยบอกไปนะคนเลือดกรุ๊ปโอเนี่ยจะมีกรดในกระเพาะอาหารค่อนข้างสูงมากครับสามารถย่อยเนื้อสัตว์เนี่ยได้ดีกว่ากลุ่มอื่นๆนะแต่คนเลือดกรุ๊ปโอครับก็จะมีปัญหาหนึ่งอย่างเช่นกันคือระบบการเผาผลาญเนี่ยจะไม่ค่อยดีครับจึงทำให้อ้วนได้ง่ายครับและถ้าเกิดคนเลือดกรุ๊ปโอเนี่ยอยากผอมเร็วและลดน้ำหนักได้ดีต้องกินอะไรบ้างครับ1ครับกินเนื้อสัตว์เนี่ยได้เกือบทุกประเภทนะครับไก่ไข่นะครับเนื้อวัวเนื้อปลานะครับกลุ่มนมเนยเนี่ยก็กินได้หมดนะครับแต่ในกลุ่มเนื้อสัตว์เนี่ยก็มีข้อยกเว้นนะครับเนื้อหมูครับเบคอนแฮมเนื้อห่านอันนี้ห้ามกินนะครับเพราะเนื้อสัตว์กลุ่มนี้ครับจะมีไขมันเนี่ยค่อนข้างสูงครับจะทำให้ฮอร์โมนไทรอยด์ของคนเลือดกรุ๊ปโอเนี่ยทำงานผิดปกตินะครับส่งผลต่อเรื่องระบบการเผาผลาญครับที่ทำงานได้แย่ลงครับจะยิ่งส่งผลทำให้อ้วนได้ง่ายขึ้นด้วยครับ2ครับเลือกกินผลไม้กลุ่มสีแดงนะครับโดยเฉพาะตระกูลเบอร์รี่ครับสตรอเบอรี่ครับเชอร์รี่ครับมัลเบอร์รี่ครับราสเบอร์รี่และก็บลูเบอร์รี่ครับผลไม้กลุ่มนี้ครับจะทำให้คนเลือดกรุ๊ปโอเนี่ยลดน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับแต่ยกเว้นนะครับไม่ควรกินแบล็คเบอร์รี่ครับ3ครับเครื่องดื่มที่เหมาะสมครับน้ำสับปะรดครับชาเปปเปอร์มินต์ครับและก็ชาชะเอมเทศครับโดยเฉพาะน้ำสับปะรดครับตัวนี้ครับจะช่วยลดการระคายเคืองครับในกระเพาะอาหารของคนเลือดกรุ๊ปโอได้เป็นอย่างดีครับทำให้ระบบการดูดซึมเนี่ยดูดซึมได้ดีขึ้นครับจะทำให้ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นนะครับและข้อสุดท้ายครับถ้าเกิดคนเลือดกรุ๊ปโอเนี่ยไม่อยากกลับมาอ้วนอีกครั้งครับควรเลี่ยงอาหารกลุ่มนี้เลยนะครับขนมปังครับขนมปังโฮลวีตทุกชนิดครับถั่วและก็ธัญพืชนะครับเพราะอาหารกลุ่มนี้ครับจะทำให้คนเลือดกรุ๊ปโอเนี่ยท้องอืดได้ง่ายนะครับจะส่งผลต่อเรื่องการลดน้ำหนักเลยนะครับแนะนำนะครับให้หันไปกินพวกเนื้อสัตว์ที่มีไขมันน้อยจะดีกว่านะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะเป็นคนเลือดกรุ๊ปโอครับอยากลดน้ำหนักได้เร็วนะครับแล้วก็เห็นผลได้ดีก็อาหารกลุ่มนี้นะลองไปปรับใช้กันนะครับ